แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
มาเปิดโอกาสในการลงทุนนะคะ ในการเก็งกำไรในตลาดหุ้นไทยนะคะ ผ่าน ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงนะคะ ไปพูดคุยกับคุณเดชธนาฟางสะอาดจากบริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ หุ้นฮ่องกงมีตัวไหนสวยๆบ้างคะในสัปดาห์นี้
อ่า จริงๆวันนี้เนี่ย ตอนแรกเราพยายามคัดตัวที่สวยออกมานะครับแต่ว่าด้วยบรรยากาศของตลาดที่ยังเป็นลักษณะของการย่อพักตัวลงต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่สามแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าฝากไว้ละกันแล้วก็ถ้าสมมติเกิด เขาเป็นลักษณะของการที่แรงขายหมดนะครับและเกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้นเราอาจจะเป็นหนึ่งในตัวที่พิจารณานะครับเลือก China Mobile นะครับวันนี้เก้าสี่หนึ่งนะครับลักษณะราคาเนี่ยก็คือจริงๆก็ย่อพักมาระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แกว่งตัวเป็นสามเหลี่ยม ทีนี้เมื่อวานเขาพยายามจะดันขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าวันนี้ตลาดไม่ดีก็เลยย้อนกลับลงมาตรงโซนรับข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ เวลาเทรดนะครับถ้าเราเฝ้าระวังนะครับถ้าเขาไม่หลุดตรงบริเวณประมาณแถว หกสิบสองจุดห้า โดยประมาณนะครับกับ หกสิบสองจุดสามห้า นะครับซึ่งสองตัวนี้จะเป็นบริเวณโลล่าสุดที่ที่ค่อนข้างมีนัยยะในการที่ที่ที่เกิดการกลับตัวขึ้นมาได้นะครับไม่หลุดตรงนี้แล้วกลับตัวขึ้นอีกทีนึงเนี่ยจะให้ภาพ positive นะครับในการวิ่งขึ้นไปนะครับก็ฝากไว้ เป็นลักษณะของการเฝ้าเป็น watch list ดูแล้วกันถ้าเกิดสัญญาณกลับและตลาดดีแล้วก็ค่อยเป็นลักษณะของการซื้อคอเก็งกำไรกันนะครับส่วนตัวห่างเสงกับห่างเสงเทคก็อย่างที่เราเรียนไว้เนาะยิ่งหลุดโลแล้วก็หาจังหวะเป็นลักษณะของการซื้อพุทเก็งกำไรแต่เป็นแค่เก็งกำไรเรื่องของการย่อพักตัวนะครับเพราะว่าถ้ากลับมาเป็น
ค่ะ
ขาขึ้นเมื่อไหร่ทีมันก็จะกลับเข้าแนวโน้มขาขึ้นต่อครับ
ค่ะได้ค่ะ
ประมาณนี้
ก็เป็นตัวของ China Mobile นะคะ
ครับ
ก็เฝ้าจังหวะนะคะในการเล่นคอนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ตลาดลงมานะคะ ก็รอจังหวะการกลับตัวนะคะ ก็เฟ้นหุ้นมาให้ ถ้าเกิดว่าตลาดกลับตัวปุ๊บเนี่ย หุ้นที่ดูสวยนะคะ และน่าที่จะเข้าไปขอนะคะ ก็คือตัวของ China Mobile นะคะ สามารถเทรดผ่าน ดี ดับเบิลยู นะคะ ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงของค่าย สองแปด Macquarie ได้นะคะ ก็จะมีตัวย่อนะคะ China Mobile สองแปด ซี สองสามศูนย์แปด เอ ค่า Gearing เก้าจุดสี่ Sensitivity ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะคะ สามารถเก็งกำไรผ่าน ดี ดับเบิลยู ที่อ้างอิงกับหุ้นฮ่องกงได้กับ Macquarie นะคะ แล้วก็สามารถที่จะติดตามนะคะ บทวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์นะคะ ทุกวันเลยค่ะ เพียงแค่ท่านสแกนนะคะ คิว อาร์ Code ข้างจอนะคะ เพื่อเป็นเพื่อนกับ Macquarie ดี ดับเบิลยู สองแปด ทาง ไลน์ นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะเข้าไปดูเรื่องของตาราง Gearing นะ เลือกซีรีส์ต่างๆ สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ Macquarie ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บ